ครับ สวัสดีครับผม อยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ วันนี้จะให้พ่อใหญ่มอบเสื้อให้กับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อเบนซ์ครับ
น้องเบนนะครับFC พ่อใหญ่นะครับ อยู่บ้านสมนนี่อยู่ท่าตูมเนี่ยครับผม น้องเบนทำงานอยู่ที่นนทบุรีเนาะ
ใช่ครับ
ครับ ก่อนที่จะไปทำงานก็ ได้ ซื้อเสื้อพ่อใหญ่นะครับอุดหนุนนะครับ เสื้อพ่อใหญ่ไปใส่ ดูปั๊บ วันนี้ก็จะให้พ่อใหญ่มอบเสื้อให้นะครับ นี่ครับเสื้อ อันนี้เป็นแบบนะครับ แต่ว่าจะมอบเสื้อให้ กับน้องนะครับพ่อใหญ่จะมอบให้นะครับ ก็จะทำพิธีก่อนนะครับผม มาเลยครับ อธิษฐานเด้อ รับเสื้อด้วยกัน
เข้าไปเลย
เข้ามาด้วยกันครับพ่อใหญ่เอ้ยมอบเสื้อให้น้องเขาเด้อจะได้คำคูณ เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญ สาธุสาธุสาธุเนี่ยสารพลพระครูประกำศักดิ์สิทธิ์พระครูมอเฒ่าพระครูมอหลวงกำลวงอาเจียงมอสดำมอเตียงมอมะมอจาตุปตับคุณคุณจักคุณใจสมตากวัดใจเจ้าเด้อพ่อใหญ่ SRITHAPTHAI มอบเสื้อให้กับน้องเบนเด้อเนี่ย ให้ใส่แล้วก็มีแต่โชคมีแต่ชัยมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อเจริญในโภคทรัพย์เด้อพ่อใหญ่เออบารมีพ่อใหญ่ปกปักรักษาคุ้มครองเด้ออัญเชิญพระครูประกำศักดิ์สิทธิ์พระครูมอเฒ่าพระครูมอหลวงกำลวงอาเจียงมอสดำมอเตียงมอมะมอจาตุปตับคุณคุณจักคุณใจเด้อเนี่ยอัญเชิญบารมีช้างสามเสียนเสือบันหกงาตัวนี้เนี่ยเต็งสุริสถานเด้อเนี่ยพระเจ้าต้องทำพิธีเนี่ยมาพ่อใหญ่รับมอบเสื้อให้กับน้องเบนเนี่ยเตอร์จิบะ คำคูณเด้อพ่อใหญ่บารมีพ่อใหญ่กับเพไพศาลที่ทุกทั่วสารทิศทุกทั่วไทยความเจริญในโภคทรัพย์เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเด้อแน่มีความสุขความเจริญอัญเชิญเด้อถึงมาเจ้ามามากมามามาส้มมามัวมาละมาจุตัวจุคุณกุจะใจเต็งสุริสถาน ปลุกเสก เสื้อเป็นสิริมงคลเด้อแน่เป็นเงา อยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเด้อประกับติดตามประกับติดกรองกับติดวาระดีคนดาวโอ้ยแน่สมตาเด้อ สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เทวดามาเวทลอมกอมเป็นทีโอมตะปิ ลุกล้อมทับทับทงของบังสวาหะ โอมระนิ่งเดลนงจุกรูปอันบังตองสมบัติกดอันบังตองทุกบังตองคนคนระนิ่งเรือเรืองคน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 ระยกมหาระยกมาเป็นกำลงมาเป็นน้องเลยมาเป็นน้อยตัวอันคือคนคนระยกมหาระยก โอมบัดโอมบังสารสีโมปังเตสมาโมบังเตโอบัดบังตองสมอสมบัติโอนุเตสมนุบังตองสมเด็กบังตองสมัยเตย คือครูเตอันบังดันบังเตบังบังตองคนรักบังตองคนคนบังตองคนมนโอมสกีสวาหายะ รับเลยครับรับเสื้อเลยใส่แล้วแคล้วคลาดปลอดภัย พ่อใหญ่บารมีพ่อใหญ่ มาเลยครับ
ก็จะให้พ่อใหญ่นะครับ
เก็บ
มอบเสื้อให้ครับ
เสื้อ รุ่น เอา
ครับ
ใส่เลยครับใส่เลย
ก็จะให้ใส่
ให้ดูเลยครับ
โชว์เลยนะครับ
เท่ขนาดไหน ใส่ให้ดูเลยพรีเซนเตอร์ให้เลยครับน้องเบนซ์วันนี้ รอ โอ้ รอมากเลยครับ
ครับ
ดูครับตากล้องมา ดูครับ โอ้โห ดูครับ
สวยมากเลยครับ
ใส่แล้วสาวกรี๊ดครับ
<laughs>
มาดูโลโก้หน่อย
นี่
เนี่ยครับโอ้โห FAMILY SRITHAPTHAI ครับ พลาย SRITHAPTHAI FC หันหลังมาครับหันหลังมา
FC ด้านหลังเลยนะครับ
ว้าว สุดยอดไปเลยครับ
สกรีนหน้าหลังนะครับ
เข้ามาถ่ายครับ มาน้องเข้ามาครับ เดินหน้าไปเฮ้ยพ่อใหญ่ เดินหน้าไป มาครับทุกคนครับโอเค วน เดี๋ยวกินก่อนกินก่อน ไปเลยครับ วนเข้าจุดรอบ วนวนวน วน action วน อ้าวครับผม ดู action อ้าวกดไลค์นะครับ โอเคครับโอเคครับ รอบท้องพ่อใหญ่3 รอบมาสองคนเลย ก่อนจะไปทำงานแล้ว สาธุเด้อในก่อนดาวเอ้ยในกดตูประกำสุดกลางประกำสุดลมประกำสุดมาเด้อในก่อนเจ้าปลาลูกพุงเด้อในก่อนเจ้าดังนั้นซอยชีวาเบียวางงานคุณนนทบุรีเด้อเนี่ยแถวขาดปลอดภัยด้วยบารมีพ่อใหญ่ปกปักรักษาคุ้มครองเด้อสาธุเด้ออ่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะ วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะณลอดล่องใต้ท้องพุทธสารปลายที่ยกเรดนบันดาลโชคลาภวาสนาเงินตราที่จัดเมาที่นึกอะไรในใจที่มาลายให้ในเราเรื่องของความ แน่ปกปักรักษาคุ้มครองมนเอาเด้อพระครูประกำศักดิ์สิทธิ์แน่นอนเชื่อมันและเคารพศรัทธาพ่อใหญ่วันโชควันชัยเนาะเด้อแน่เดินทางขึ้นลงเรือขึ้นเหนือลงใต้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง คุณนายก็จะเป็นครูโมมันเป็นเทวะเทระเออแน่บารมีทางสามเสียเอราวัณหกห้าเหาะเหินเดินอากาศปกปักรักษาคุ้มครอง เจอพ่อใหญ่และก็แคล้วคลาดปลอดภัยเอาเจริญในภพทรัพย์สัตตามหายมมหาเสน่ห์พญาช้างสารปกปักรักษาคุ้มครองขอเงินไหลนองคอยทองและมาไม่ขาดใจขึ้นในวัดชัยบทวัดจาวัดความยศทางมีชีวิตมีความสุขความเจริญเด้อ อิติพุทธาจะมหาราชาสัพพะเนหารังสัมมาสัมพุทโธ มามายาตรายามดีวันชัยมารสีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะ ก่อนพ่อใหญ่ครับก่อน อวยพรอวยใจให้ลูกหลานเด้อเดินทางปลอดภัย ความสุขความเจริญ ช่วงนี้ก็ยินดีต้อนรับ FC นะครับไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับผมเข้ามาเยี่ยมชม หรือว่าอยากจะมาหาพ่อใหญ่ได้นะครับผม ก็ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับผม มากันได้เลยนะครับบ้านช้าง SRITHAPTHAI ยินดีต้อนรับนะครับ
ก็ท่านใดอยากจะมาขี่ช้างดูธรรมชาติ หรือมาลอดท้องพ่อใหญ่มาถ่ายรูปกับพ่อใหญ่นี่ก็
ติดเมาเนาะฮิตเตอร์
มาได้ครับ เชิญมาได้นะครับ
เมา เอา
หรือจะ ขี่ช้างนั่งชมธรรมชาติถ่ายรูปกับสุพรรษาเล่นกับสุพรรษานะครับ
บารมีแล้วเอา มืออะไร
ก็มาได้นะครับบ้าน
บาดคอมา
SRITHAPTHAI ของเรายินดีต้อนรับนะครับ
ยักนะ เป็นลายกระดกดอกบัวใส่แล้วมันเย็น มาดูลายเสื้อครับ อันนี้ที่เลือกลายนี้นะครับก็คือ ลายนี้นี่ดูแล้วมีบารมีนะครับจะเป็นลายกระหนกดอกบัวนะครับจะมีกระหนก แผ่พ่อใหญ่จะแผ่บารมีนะครับเห็นใบหูจากกลางนะครับ เนี่ยจะแผ่บารมีแผ่ ครับแล้วก็จะงวงนี้ไปจูบ FC นะครับผม แผ่บารมีครับภาพนี้เราพ่อไม้เขียนกับมือนะครับแต่งกับมือนะครับ เป็นงานเทรนที่เป็นลายไทยที่ประทับใจนะครับภาพนี้ก็เอาเลยมา ทำเป็นเสื้อครับให้ FC ได้ ใส่กันนะครับผม ครับ วันนี้ก็ พี่ไม่มีอะไรมากครับ ก็อวยพรอวยชัยให้น้องเดินทางปลอดภัยนะฮะไปทำงานที่นนทบุรีก็ตั้งจิตตั้งใจนะครับ คิดดีทำดีแล้วสิ่งดีๆก็จะเข้ามานะครับสองท่านนะครับ วันนี้นะครับ ก็ สมควรแก่เวลาเนาะ ก็จะได้ปิดคลิปนะครับ วันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีมีแต่ความสุขความเจริญกันทุกคนทุกท่านครับ อย่าลืมนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับผม สวัสดีครับ
ครับผม
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ